นำไปวางตามจุดต่างๆที่เราคิดว่าจะมีแมลงสาบมากินนะครับหรือบริเวณที่เราทิ้งขยะก็ได้ ลองไปทำดูก็ได้นะครับกลางคืนมาส่องดูแมลงสาบจะมากินเต็มเลยและอีกวันรุ่งขึ้นวันต่อไปจะเห็นได้ว่านอนเกลื่อนเลยแหละ วางไว้นี่เลยนะครับเพื่อนสามารถนำมาแบบ ละเลงกดลงแล้วก็ได้วิธีการกำจัดแมลงสาบก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะวิธีการง่ายๆนะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนนะครับสวัสดีพี่น้องสมาชิกในกลุ่มเกษตรของพวกเรานะครับวันนี้มาเจอกับสาระดีๆในเรื่องของการเกษตรกันอีกแล้วเนาะวันนี้จะมาได้ทำเกษตรให้ดูนะครับเพื่อนๆถามมาว่า อยากได้วิธีการกำจัดแมลงสาบเนาะผมก็เลยแนะนำว่าให้ไปใช้ตัว นี้ ยาพารา มาผสมกับข้าวเนาะเพื่อนๆว่าไม่มียาพารา ไม่มียาพาราพี่มีแต่ยาซาร่าได้ไหม <laughs> ผมก็เลย ได้ก็เลยว่าอยากจะดูเนาะ ไม่มียาพาราใช้ยาซาร่าก็ได้นะครับ มาเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกต้องบอกก่อนว่าแมลงสาบจะชอบกินอาหารประเภทของที่มันเหลือใช่ไหม ประเภทเศษอาหารนะครับเนี่ยกล้วยสุกอย่างเงี้ยหรือว่าข้าวเนี่ยจะเป็นอาหารของเขาเนาะ ใช้ ยาซาร่ายาซาร่าดีกว่าไม่ใช่ยาพาราหรอก <laughs> มาดูวิธีการทำกัน เนี่ย1 เม็ดแบบนี้ ทำการละลาย มาบดละเอียดนะครับ แบบนี้ใช่ไหม ต่อไปนำมาใส่กับภาชนะ เราจะทำการนำมาละลาย นี่ รอบก่อนที่ทำตัวใส่ตัวยาพาราให้ดูเพื่อนๆก็บอกว่าได้ผลดีนะได้ผลดีมากนะครับแมลงสาบหายหมดเลย ต่อไปก็ใส่เป็นเศษอาหารจะเป็นข้าวก็ได้ ยาพารา1 เม็ดนะครับถ้า เพื่อนๆใส่ในเศษอาหารที่มันเยอะเกินไปมันกินเสร็จมันจะไม่มีผลกับตัวแมลงสาบนะ เนาะเพราะว่าตัวแมลงสาบมันจะสามารถต้านทานเกี่ยวกับเชื้อแบคทีเรียได้เยอะเนาะใช้ข้าวประมาณนี้ประมาณ 2 ช้อน หรือจะเป็นเศษกล้วยก็ได้ เศษอาหารเศษกล้วยอย่างนี้ก็ได้นะครับนำมาละลายใส่ด้วยแต่ผมจะทำให้ดูในเรื่องของข้าวกันนะ เผื่อใครไม่มี พวกเศษกล้วยเศษผลไม้ต่างๆใครมีเศษต่างๆก็ใส่ก็ได้นะครับแบบนี้ให้มันได้ปริมาณสัก2 ช้อนแบบนี้นะ ต่อไปใช้เป็นตัวนี้น้ำส้มสายชูนะครับ ตัวน้ำส้มสายชูมันจะเป็นตัวกัดกร่อน ใช้ไม่ต้องเยอะนะนิดเดียวพอ ประมาณนี้นะครับประมาณ1 ช้อนชาพอ ใส่ลงไปด้วย เนี่ยเพียงเท่านี้ คนละลายให้เข้ากัน นำไปวางตามจุดต่างๆที่เราคิดว่าจะมีแมลงสาบมากินนะครับหรือบริเวณที่เราทิ้งขยะก็ได้ ลองไปทำดูก็ได้นะครับกลางคืนมาส่องดูแมลงสาบจะมากินเต็มเลย และอีกวันรุ่งขึ้นวันต่อไปจะเห็นได้ว่านอนเกลื่อนเลยแหละนำไปวางตามจุดที่คิดว่าจะมีแมลงสาบขึ้นมา นี่ วางไว้นี่เลยนะครับเอ้าทำไมพี่ทำไมตัวยาพารามันถึงสามารถกำจัดพวกแมลงสาบได้ ต้องเข้าใจกันว่าตัวยาพารานะครับมันมีฤทธิ์ที่ร้ายแรงมากกับสัตว์ขนาดเล็กนะ สัตว์ขนาดใหญ่อาจจะไม่มีผลเท่าไหร่นะครับสัตว์ขนาดเล็กมันจะกินไปเสร็จปุ๊บระบบการย่อยอาหารต่างๆของเขามันจะแข็งตัวลงนะครับ มันไม่สามารถย่อยอาหารได้นะครับทำให้ตัวแมลงสาบมันน็อกในที่สุดนะ บริเวณนี้เป็นบริเวณที่ผมนำขวดน้ำเอาไว้มาใช้ในสวนนะครับมาเก็บไว้จะมีพวกแมลงสาบขึ้นมาเนาะ ก็ทำการนำตัวยาของเราเนี่ยมาวางไว้เลยนะครับ เขาจะขึ้นมากินเองนะ นี่อีกอย่างหนึ่งต้องระวังในเรื่องของน้องหมาน้องแมวนะครับ วางให้พ้นให้ปลอดภัยจากพวกสัตว์พวกน้องแมวด้วยนะครับ เพราะว่าตัวยาพาราเป็นอันตรายกับแมวเป็นอย่างมากเลยเป็นอันตรายกับสัตว์ขนาดเล็กเป็นอย่างมากเลยใครเลี้ยงกิ้งก่าใครเลี้ยงอะไรที่มันเป็นสัตว์ขนาดเล็กเล็กกว่าน้องแมวนะครับประมาณตัวเท่าน้องแมวอย่าให้มาใกล้นะถ้ากินขึ้นมามันจะเป็นอันตรายเนาะ ถ้าเป็นประเภทของ กล้วยล่ะถ้าเรามีกล้วยอย่างนี้ใช่ไหม เติมน้ำลงไปนิดหน่อย ถ้าเป็นประเภทของกล้วยแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถนำมาแบบ ละเลงกดลงแล้วก็ได้ อย่างนี้ มันไม่ได้ยากนะกำจัดพวกแมลงสาบนะครับง่ายๆเลย ใช้ตัวยาพารา <laughs> ไม่มียาพาราใช้ตัวยาซาร่าแทนก็ได้นะครับ <laughs> ผสมละลาย แต่ที่จริงมันต้องเพิ่มตัวยาพารานะแต่นี่จะทำให้ดูนะครับ ก็ใส่แบบนี้นำไปวางตามจุดต่างๆชุดนี้เป็นชุดลังที่ผมหมักทำการหมักใบไม้ไว้นะ อาจจะมีพวกแมลงสาบมาผมก็จะนำมาวางไว้ตรงนี้ วางไว้เลย เขาจะมากินเองเทหมดเลยแล้วกันนะครับ วิธีการกำจัดแมลงสาบก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดเนาะวิธีการง่ายๆนะครับวันนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนสมาชิกในกลุ่มของเราไม่มากก็น้อยนะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามฝากกดแชร์ไปด้วย ผมยังมีวิธีในการทำเกษตรอีกหลากหลายรูปแบบที่จะรอนำเสนอให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ อยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้เรื่องมะนาวไหม ใครที่ปลูกมะนาวสายพันธุ์ดูไบบ้าง อยากจะหันมาปลูกมะนาวสายพันธุ์ดูลูกบ้างไหม ดูลูกนั้นแตก นะ มันเร่งเยอะเกินนะครับลูกมันแตกเนาะมันขาดธาตุโพแทสเซียมนะครับเนี่ย วิธีการทำให้มะนาวมีน้ำก็มีวิธีนะ แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกการกดไลค์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ